สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนุชนาแล้วคุณก็อยู่กันในเกม AvatarStar เข้าเลย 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 ต้องเลเวลสามให้ได้วันคลิปนี้ เออตัวละครเลเวลสาม เอา ในโหมดเดียวนี่แหละ เฮ้ย มันจะโลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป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  ไปดิไปดิไปยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย ระเบิดระเบิดเอามิกกี้เมาส์มาไงโอ้โหมิกกี้เมาส์โอ้โหมิกกี้ มิกกี้เมาส์โอ้โหมิกกี้เมาส์โหดมาก เอาแก๊สไปเอาแก๊สเอาแก๊สเอา โอเคฆ่าได้โอ้โหหมอหมอหมอหนีก่อนเอาเอาเพิ่มเลือดโอเคโอเคเอาแก๊สไปเอาแก๊สเอาหมอหมอหมอไปเลยโอ้โห เอายิงยิงต่อยิงต่อโอ้โหมาเต็มด้านข้างเลยเอาด้านข้างมีเอาเอาฉันต้องการเลือดฉันต้องการเลือดเอาเอาบึ้ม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 เอาไม่มีไม่มีอืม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 ตายซะอืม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 ตาย มิกกี้เมาส์ ตาทำไมเป็นอย่างนั้น อืมอืม อืมอืม อืมยิงแม่งดู เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนเอาโดนโดนโดนเอาไอ้นั่งค้างอืมปะตะปักอืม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 เอาหมดหมดเอาเอามีต่ออืมอืมเอามิกกี้เมาส์เอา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 อะไรวะเอาทั้งวันเลยอืมด้านซ้ายด้านขวาอะไรวะเนี่ย อืมอืมอืม ยังจะตายเอาเอาเงินกดมั่วเลยเอาทำไงวะตายตายแน่นอนตายแน่นอนเออ นั่นไง อืม โอ้ที่หนึ่งเนี่ยเออเปิดแล้วก็ที่หนึ่งยังรอเลยอืม อืมข้างบนนั่นอืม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 โอ้โหโอ้โหมาเต็มมาเต็มยิงมั่วเลยครับทีนี้ยิงมั่วอืมอืมมาด้านข้างโหอะไรวะโดนล้อมโอ้โห อืมอืมมันยิงเดี๋ยวมันยิงอืมยิงกลับดิ มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เหรอมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์โอ้หลบได้อืมคิดว่าเท่งอเฮ้ยมันกดอืมอืม อืมบุกเต็มบุกเต็มทีนี้อ๋อฝั่งเรามันเยอะกว่านี่หว่า ว้าวโอ้บุกทำไมดิโยนแก๊สไป ยิงระเบิดอืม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 เอาโห มิกกี้เมาส์ยังอยู่มิกกี้เมาส์ยังอยู่ยิงเกือบจะจะตายแล้วมิกกี้เมาส์อืม อืมอืมไอ้นี่ใครวะ ไม่รู้ฆ่าแม่ง เอาแก๊สไปอืม อืมอืมมิกกี้เมาส์อีกแล้ว มิกกี้เมาส์รอดอ่ะ อืมมิกกี้เมาส์รอด มิกกี้เมาส์รอด อืมเจอบอมมาแล้ว เจอพิษมาแล้วอืมเอาแก๊สอืมมามาใช่ไหมเอาแก๊สอืมก่อนตายโดนถังแก๊สมึงเอิม อืมอืมคึกคึกวันนี้คึกคลิปนี้คึกอืมอืมมามามาดิมาดิมาดิอืมอืม อืมเฮ้ยเอาพวกเราโอเค โอเคเอามันนั่นใช่พวกยิงแม่งเลย โอเค ตรงนี้มีเอามิกกี้เมาส์ว่าไงเอาไงเอาแก๊สไป อืมอืมมึงบานมึงมาดิอืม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 ให้ตายสิอืมโอเคฆ่ามิกกี้เมาส์ได้แล้วโอ้โห โอเคอืมทำได้ดีมากพวก เย่ โอเค โดนอาวุธ เตรียมพร้อมรบแล้วก็ยิงก่อนเลย โอเค อ้าวเงียบ ไม่มาแม่งไปฝั่งนั้นแล้ว โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงมิกกี้เมาส์เอาแก๊สไปไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว ต้องหิวอืม อืมอืมตายปะ อืมอืมเอาบินไปไหนเอาบินไปตายนี่หว่า เอออืม เงียบ เงียบ เฮ้ยนี่อืม อืมเกิดเปิดมาอืมทนายข้างบนอืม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 จะตายทำไงดียิงโอ้โหเออตาย เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อืม เฮ้ยอืมอืมอืมตายโอเคเฮ้ยยิงดับหนุนยิงนำหนุนยิงพุทธุกู ยิงอืม อือเอ้าบินได้เหรอบินได้บินได้บินได้อืมบินได้อืมเอาแก๊สอืมอืมเอามันปิวเอานั่นใครอะเอาหมอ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 ปิวดิเออ อืม มาดิมาดิเออโดนลุมดิโดนลุมจะตายทำไมเลยงอเออ หน้าสั่นหน้าสั่น อืม จะแพ้เขาอีกแล้วเนี่ย อืม ข้างค้างมันมีโอเค โอ้โหมันยังอยู่มันยังรอดมันยังรอดอืมอ้าวตายแล้วโอเค โอ้โหสไน โอ้ โอ้ว้าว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  ว้าวว้าวอืม อืมโดนลุมไหมเราเอาเข้ามา อืมโดนลุมโดนลุมอย่างเต็มที่โอ้โหมันเกิดเต็มเลยทำไงดีวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหอืมอืมมันกล้าหาญมากอืมโดนลุมไหมเราอืมกล้าหาญ อืม อืม อืมอืมอืม มันจะตายฮิวฮิว โอ้ยโอ้ยข้างบนข้างบน ข้างบน อืมอืมอืมยิงหนักอืมมาเต็มมามาเต็ม อืมปิวปิวพูด อืมเออเฮ้ยตะไนอืมเอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือดโอ้โหโดนยิงอืม เอออืมมาดิมาดิมาดิเออตะไนเหรอตะไนตะไนตะไนมีมันมีกี่คนวะโอ้โหคนเดียวสุดยอด โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ดวงมันข้างบนโอ้ ยังสู้ยังสู้สู้สู้อืม อืม อืมเฮ้ยอืมเฮ้ยอืมเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาหมดหัว อืมทำไมทำไมทำไมเนี่ยอืมโอ้ยถังถัง เฮ้ย ช่วยเขาช่วยเขา เฮ้ยจะตายแล้วเขาจะตายแล้วโอ้โห เฮ้ยมาอืมอ่า อ่าอืมอ่าไปเฮ้ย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 อืมอุ้ยทนายทนายอุ้ยเกือบตายอย่าตายอย่าตายไม่ตายเว้ย โอ้โหมาออกมาออกมาดิมาดิโอ้อืมบุกมาก็ลุม อืม อืมโอ้โห โอ้โหมันยังอยู่มันยังรอดอะไรข้างหลังเปล่าไม่มีนี่หว่าโอ้โห อือหือ อือหือระเบิดเอง อืมโอ้โหตายแน่ตายแน่เอาไม่ตายไอ้ถังยอดเอาถังหมดหิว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 ถอยก่อนถอยทับไม่มีโหนถอยทับ โอ้โหมันถอยทับเต็มเลย ไม่สู้ตรงนั้นแล้วอะ ถอยก่อน ถอย โอ้โห มันยังอยู่ อือหือ อืมโอ้โห โอ้สไนโอ้โหตายสักที นี่แล้วเหรอ ฮะอ่าอืมเอ้ย ข้าคนครัวหวกน้อย อ้าวหวกกับแกไป ไอ้นั่นจะตายละไอ้นั่นจะตายแล้วอืมเอาดอยไปดอกหนึ่ง อืมอืมไอ้คิดดิวะไอ้คิดดิวะเฮ้ย โอ้ย แพ้เลย โอ้ ฮัลโหล เวลสามแล้ว โอเค โอเคครับ อัปเกรดเลเวลสาม อืม โอเค เลเวลสามแล้วก็ที ฮะ สัตว์เลี้ยงเหรอ ขอแสดงความยินดี อ๋อ สัตว์เลี้ยง อืม เอาไว้มาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับบาย